ทุกคนมาอีสานขอนแก่นแต่ตามหาร้านข้าวซอยร้านอาหารเหนือหนุ่มเหนืออาหารเหนือตรงนี้ทางรถไฟรางคู่เห็นไหมอยู่ข้างบนเลยทุกคนถ้าเกิดเราตรงไปก็เป็นตลาดต้นตาลที่แบบเลิศมากตลาดต้นตาลทุกคนต้องมานะตอนแรกก็นึกว่าทำไมเหรอตลาดต้นตาลทำไมเป็นยังไงโอ้โหพอไปแล้วทุกคนจะประทับใจร้านก็เยอะนะฮะแต่ก็เออเรียกว่าหาโอกาสมีโอกับจู่ด้วยเพิ่งมาเปิดสาขาแรกอีสานนะทุกคนแต่เขาติดต่อยากมากทุกคนไม่เหมือนกับที่สยามเราเคยไปไปถ่ายมาแล้วโปรโมทให้แล้วที่สยามนี่ปังมากแต่ที่นี่เขาจะแบบแนวแบบประสานงานยากก็เลยอดค่ะอดที่จะไปถ่ายเอ่อเมนูเมนูของเขามาให้ชาวโลกเห็นว่าที่อีสานขอนแก่นมาเปิดแล้วหน้าตาเป็นยังไงในเมื่อฟ้าดินไม่ให้เราไปไม่ได้มีโอกาสบอกต่อก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็หาร้านดีๆที่ดีจริงๆต่อไปทุกคนจะร้านเยอะค่ะที่ขอนแก่นนะครับร้านไหนดีเราก็ไปร้านไหนที่ยังไม่พร้อมนะฮะติดต่อลำบากก็อดค่ะทุกคนจ๋าเราไปแซ่บข้าวทรงข้าวซอยอาหารเหนือเนี่ยค่ะขวามือตรงนี้เป็นถนน เอ่อ อะไรสำราญสักอย่างหนึ่งเราไม่ต้องลอดทางรถไฟนะเราไม่ได้ไปตลาดต้นตาลแต่เรามาจากพรสามเนี่ยค่ะเราเดินมาจากพรสามสนามกีฬากลางขอนแก่นซึ่งตรงนั้นเลยสนามกีฬากลางเลยทางเข้าพรสามก็จะเป็นวัดหนองแวงซึ่งดังมากศักดิ์สิทธิ์มากก็คือพระบรมสารีริกธาตุ พระมหาธาตุแก่นนครนะฮะทุกคนตรงนั้นก็จะมีบึงแก่นนครแก่นนครทะลุไปก็เป็นถนนหน้าเมืองพูดเร็วไหมนี่เราจะไปเข้าซอยตรงนี้ค่ะ นะฮะข้าวซอยนอกเหนือจากจะเป็นอาหารที่ดังที่สุดของของอาหารเหนือแล้วก็จะมีขนมขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะแล้วก็อะไรครับ น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปแซบกันไปพิสูจน์ความแซบของร้านนี้กันทุกคน นี่ฮะตอนเรามาพรสามวันแรกอะเราเดินมาเส้นนี้เลยทุกคนตอนนั้นเป็นหน้าใหม่มาก เออก็เดินตรงมาเรื่อยๆก็ไม่ไกลนะทุกคนจากรถไฟประมาณกิโลกว่าๆเองนะครับอ่าแต่พูดถึงอาหารเหนือนิดนึงก่อนเราชอบมากนอกจากจะเป็นดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะข้าวซอยก็ยังชอบขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่าอร่อยเขาจะใส่ใส่ดอกงิ้วใช่ไหมเป็นแบบขนมจีนน้ำงิ้วเชียงหมงเชียงรายเชียงใหม่ลำปางเขาจะสูตรไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคืออร่อยแตกต่างกันไปแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะบางร้านเรากินที่กรุงเทพเขาจะเป็นแนวแบบโอ้โหอีกแบบหนึ่งเลยรสจัดจ้านแตกต่างกันออกไปหรือน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องก็จะแบบแนวมะเขือเทศหมูสับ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 แล้วก็ผัดแบบออกหวานๆหน่อยแต่ละมุนนะฮะแซ่บ ลำเวอร์นะครับทุกคน อย่าเดินเลยนะทุกคนจ๋าหนุ่มเหนืออาหารเหนืออยู่ตรงไหนอะ เราจำได้ว่าอยู่ตรงเส้นนี้แหละหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราหมายตาเอาไว้บางคนบอกว่าทำไมไม่ไปร้านนั้นร้านนี้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไปค่ะเราไปหมดถ้าร้านไหนดีจริงได้ไปแน่นอนทุกคนเพียงแต่บางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้อนรับเราเสมอไปเขาจะมองว่าอืมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาเขาก็ไม่อยากให้ไปถ่ายเป็นความลับนะฮะทุกคนเราก็ไม่อยากที่จะไปขัด ขัดศรัทธา ใช่ไหมอ่ะเพราะช่องของเราอย่างที่บอกแล้วมันก็ต้องฟ้าดินส่งมาให้เราได้ไปเยือนนะครับบอกต่อถูกไหมฮะนี่โรงเรียนขอนแก่นทางด้านข้างนี้เองทุกคน นะครับ ทุกคนเราเลยมาแล้วยังอ่ะรู้สึกว่าเราจะเดินเลยมาไหม หนุ่มเหนืออาหารเหนือเดี๋ยวนะตรงนี้ไหมอ่ะทุกคนจ๋า มัวแต่พูดเพลินเลย ถึงแล้วทุกคนเราเดินเลยจริงๆด้วยนี่ค่ะโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนี่เลยรู้ว่านี่ค่ะ นี่ตรงนี้เลยบรรยากาศเห็นไหมตรงนี้จะเป็นสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปพรสามทุกคน ถึงแล้ว นี่จ้าถึงแล้วจะหาง่ายมากเลย เห็นไหมเมื่อกี้นั่นแหละป้ายโรงเรียน แก่นนครวิทยาลัยอยู่ข้างๆเลยทุกคนจ๋า เนี่ยทุกคนบรรยากาศกันเองมากทุกคนจ๋า นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ เดี๋ยวคลิปนี้เราลงก่อนนะครับทุกคนแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ